ทรัพย์นี้ติดโปร ทำเลมาแรง บ้านเดี่ยว 2 ชั้น ไซส์ XL เขตสายไหม ห้องนอนใหญ่ พื้นที่รอบบ้านกว้างมาก แถมในโครงการนี้มีให้เลือกหลายหลังเลยนะคะ พิเศษ ทรัพย์นี้มีโปรโมชั่นด้วยค่ะ ซื้อทรัพย์ทุกๆ 100,000 บาท รับส่วนลด 5,000 บาทไปเลยค่ะ แถมฟรีค่าโอนและค่าภาษีเมื่อซื้อตามเงื่อนไข กับทรัพย์สินรอขายธนาคาร Kiatnakin Phatra จองให้ทันนะคะ บ้านเดี่ยว 2 ชั้น ขนาด 57 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยประมาณ 171 ตารางเมตร ขนาด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะ ชั้นล่างแบ่งเป็นห้องรับแขก ห้องอเนกประสงค์ ห้องครัว และห้องน้ำ1ห้องค่ะ ส่วนชั้นบนแบ่งเป็นห้องนอนจำนวน 3 ห้อง และห้องน้ำจำนวน 2 ห้องค่ะ บ้านหลังนี้มีจุดที่พิเศษคือ พื้นที่รอบบ้านกว้างมาก สามารถปรับเป็นพื้นที่ครอบครัวได้ค่ะ เช่น จัดเป็นมุมพักผ่อน และยังรองรับพื้นที่จอดรถได้ 2 คันเลยนะคะ จุดเด่นของโครงการ การเดินทางสะดวก เชื่อมต่อทางด่วนหลายเส้นทาง เช่น ถนนพหลโยธิน ถนนสุวินทวงศ์รามอินทรา และวงแหวนรอบนอกรามอินทรา ใช้รถไฟฟ้าสายสุขุมวิท สถานีคูคต หรือสถานีคปอ.ได้เหมือนกันนะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานรอบด้าน เช่น ห้างสรรพสินค้า โรงเรียน โรงพยาบาล ตลาด ราคาดี มีโปรโมชั่น พร้อมทำเลมาแรงแบบนี้ ถ้าถูกใจอย่ารอช้ากันนะคะ บ้านฟังก์ชันครบ เดินทางสะดวก ปรับตกแต่ง เพื่อให้เหมาะกับการใช้งานของสมาชิกภายในบ้านได้ ถ้าเลือกที่นี่ถือว่าคุ้มแน่นอนค่ะ ย้ำนะคะ โครงการนี้มีให้เลือกหลายหลังเลยค่ะ ต้องไม่พลาดนะคะ ถ้าถูกใจติดต่อเข้ามาดูทรัพย์ได้เลยนะคะ ที่ทรัพย์สินรอขาย ธนาคาร Kiatnakin Phatra
ติดตามดูรายละเอียดทรัพย์สินรอขายเพิ่มเติม สแกน QR Code เว็บไซต์ ทรัพย์สินรอการขายธนาคาร Kiatnakin Phatra KKP Asset Contact Center โทร 02 165 5577